สวัสดีครับ มาพบกับวิดีโอการสร้างแบรนด์และสร้างตัวตนประจำเดือนพฤษภาคมนะฮะสำหรับใครที่อยู่ในสายการสร้างแบรนด์หรือว่าสร้างตัวตนเนี่ยอะไรบ้างที่เราต้องเข้าใจในเดือนพฤษภาคมนะฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะเราสรุปออกมาเป็น 6 ข้อย่อยๆ แบบเข้าใจง่ายๆนะครับคือในการสร้างแบรนด์กับสร้างตัวตนเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า นะเราสร้างตัวตนไปเพื่ออะไร คืออย่างนี้ครับ คือผมเห็นหลายคนเนาะที่ทำแฟนเพจแล้วก็ประสบความสำเร็จมาก คือแฟนเพจเนี่ยมีคนกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์เยอะมาก บางแฟนเพจเนี่ยมีคนกดไลค์เป็นแสนหลายๆแสนก็มีนะครับ แต่พอมีคนกดไลค์จำนวนเยอะๆเสร็จปุ๊บเนี่ย คำถามต่อมาก็คือ มีคนกดไลค์เยอะมีคนติดตามเยอะ แต่ว่ามันจะผันแปรไปเป็นเงินได้อย่างไรล่ะ สุดท้ายเนี่ยมันจะจบที่ภาษาอังกฤษคำหนึ่งที่เราเรียกว่า monetize นั่นก็คือมันจะเปลี่ยนเป็นเงินได้ยังไงใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มสร้างแฟนเพจก่อนที่เราจะเริ่มสร้างตัวตน ให้มีคนรู้จักเราเนี่ยเราก็ต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ก่อนว่าเราสร้างตัวตนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นธุรกิจ มันจะกลายเป็นช่องทางการทำมาหากินของเราได้จริงไหมนี่คือสิ่งที่เราต้องตอบให้ได้ และถ้าเกิดว่าเราโด่งดังไปแล้วเนี่ย เราจะทำเงินยังไงกับมันใช่ป่ะ เนี่ยมันก็คือที่มาของข้อที่2เราจะหาเงินได้อย่างไรใช่ป่ะคือถ้าเราตอบได้เนี่ยเราตอบได้ปุ๊บการสร้างตัวตนของเรามันจะมีจุดเริ่มต้น การสร้างแบรนด์ของผลิตภัณฑ์เรามันก็จะมีจุดเริ่มต้นที่ถูกต้อง แต่ถ้ากลับกันเนี่ยเราตอบไม่ได้ คือเราทำไปแบบไร้ทิศทางทำเพราะทำเอาสนุกทำเอามันอย่างเงี้ยพวกเนี้ยจะทำให้เราเกิดปัญหาในอนาคต เพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าสุดท้ายทางลงของเราหรือ exit plan มันจะคืออะไรนะฝากไว้สั้นๆ ข้อที่ 3 ก็คือจุดเด่นของเราเนี่ยนะจุดเด่นของเราสามารถพัฒนาได้หรือไม่ สามารถพัฒนาได้หรือไม่ทำเป็นคอนเทนต์ต่อเนื่องได้ไหมนะ คืออย่างนี้ คือเวลาเราจะสร้างตัวตนให้โดดเด่นหรือสร้างแบรนด์ของผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมันก็ต้องมีความโดดเด่นต้องมีความแตกต่างกับที่มีอยู่ในตลาดถูกปะคนเขาถึงจะให้ราคาเราถูกปะแต่คำถามคือถ้าเกิดว่าเราเขียนคอนเทนต์หรือเราทำวิดีโอในช่วงแรกๆเนี่ยมันไม่ยากหรอกเพราะว่าเรายังใหม่ๆสดๆซิงๆใครก็สนใจเราทั้งนั้นถูกปะแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยจุดที่เราแบบไม่ใช่ของใหม่ในตลาดแล้วอ่ะใครๆก็รู้จักเราแล้วเนี่ยเรายังสามารถทำคอนเทนต์ได้หรือเปล่าเรายังสามารถเขียนคอนเทนต์ให้มันว้าวได้อยู่เหมือนเดิมไหมคนที่เป็นแฟนคลับเราคนที่ติดตามเราเนี่ยเขายังรู้สึกว่า ฉันต้องตามคนคนนี้เพราะว่าฉันชอบลักษณะ ไลฟ์สไตล์ของคนคนนี้ไม่ว่าคอนเทนต์จะอาจจะไม่ได้โดดเด่นแบบสุดๆหรือว่าฉีกแนวจากของเดิมสักเท่าไหร่แต่ด้วยความที่เป็น character ที่ฉันชอบอะยังไงฉันก็จะตามคนคนนี้เราสามารถทำแบบนี้ได้ไหมถ้าเราทำแบบนี้ได้อะเราก็จะเป็นจุดเด่นในการทำคอนเทนต์ที่ไม่ว่าคอนเทนต์เราจะออกไปกี่ปีก็ยังจะมีคนติดตามเราถูกป่ะนะ ข้อที่ 4 เมื่อคอนเทนต์เนี่ยมันกลายเป็นงาน เราจะมีเวลาในการอัปเกรด ความรู้ ลดน้อยลงหมายความว่าอะไรครับอาจารย์ คือ สุดท้ายเนี่ยการที่เราจะสร้างตัวตนหรือสร้างแบรนด์เนี่ย มันต้องใช้ input ก็คือความรู้ที่เรามี ความรู้ที่เรามีจะเปลี่ยนออกมาเป็น output ก็คือเป็นผลงานเพื่อให้คนที่ติดตามเราเขาได้เสพเขาได้ตามถูกปะเขาเรียก input เปลี่ยนเป็น output ถูกปะแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อคอนเทนต์ที่เราทำมันกลายเป็นงานมันกลายเป็นงานประจำที่เราต้องทำเราหยุดทำไม่ได้ก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะมีเวลาที่จะอัปเกรดตัวเองอะลดน้อยลงเราจะมีเวลาหา input มีเวลาหาความรู้ลดน้อยลงดังนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้แล้วว่าไอ้สิ่งเนี้ยเราเปิดแฟนเพจขึ้นมาสอนเรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ความรู้เรื่อง1 2 3 4 5สร้างแบรนด์ไป1 2 3 4 5มันจำเป็นต้องใช้ข้อมูลจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรใหม่ๆเราอาจจะต้องสร้างทีมงานเราอาจจะต้องหาเวลาในการเอาอะไรที่ทำซ้ำๆเนี่ยให้ทีมงานทำแล้วเราเองก็ศึกษาเรื่องใหม่ๆเพื่อให้เกิดความครีเอทีฟเพื่อให้เกิดของใหม่ๆที่มีคนติดตามเราตลอดแบบเนี้ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะไปได้ต่อเข้าใจใช่ไหม ข้อที่ 5 ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นหลายๆคนเนี่ย มีการจับมือมีการร่วมมือหรือเขาเรียกว่า collab กันก็คือมีการร่วมมือกับ content creator คนอื่นๆใช่ปะ เพื่อให้คอนเทนต์หลากหลายขึ้นเข้าใจใช่ไหม คือคุณต้องเข้าใจว่าถ้าคุณทำงานคนเดียวคุณคิดคอนเทนต์คนเดียวบางทีเนี่ยไอการที่คอนเทนต์จะครีเอทีฟเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเกิดของคุณเนี่ยคุณร่วมมือกับ content creator คนอื่นไป collab กันบ้างอะไรแบบเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้แบรนด์เนี่ยมันมีความหลากหลายแลกเปลี่ยนฐานผู้ชมซึ่งกันและกันแบบเนี้ย จะโตทั้งคู่ได้นะครับข้อสุดท้ายคือเราต้องหัดยิงโฆษณาด้วยนะ หัดยิงโฆษณาที่ต้องวางระบบนะเพื่อความมั่นคงของธุรกิจ คือก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า นะต้องเข้าใจก่อนว่าโฆษณาเนี่ยมีความจำเป็นมากอย่างเช่นคุณทำคอนเทนต์เนี่ยคุณเป็นคนทำคอนเทนต์ที่เก่งมากมีแต่คนตามคุณแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโพสต์คอนเทนต์ลงไปส่วนใหญ่คนที่เขาตามดูมันก็จะเป็นคนเดิมๆถูกไหมดังนั้นการยิงโฆษณาจะทำให้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า leverage คือมีลูกค้าใหม่ๆมีคนใหม่ๆมาตามดูทำให้เกิดแบบลูกค้าใหม่ๆได้ทำให้โฆษณาหรือสินค้าของเราเนี่ยกระจายเป็นวงกว้างได้มากขึ้นผมถึงบอกว่าโฆษณาเนี่ยเป็นจุดตายเป็นจุดจำเป็นเป็นจุดที่จะทำให้ใครๆก็รู้จักเรามากขึ้นดังนั้นก็ต้องศึกษาต้องทำให้เต็มที่แล้วทุกคนจะมีโอกาสประสบความสำเร็จจากตรงนี้ได้ดังนั้นอันนี้ก็คือวิดีโอสรุปเรื่องการสร้างตัวตนกับการสร้างแบรนด์ประจำเดือนพฤษภาก็ฝากทุกคนไปลองใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ได้รับ feedback ยังไงก็บอกกันด้วยละกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ